ดีค่ะพี่น้องป้าเดือนกำลังสิลงสะพานลอย อันนี้ป้าเดือนมาอยู่สี่แยกพระรามหก อันนี้พระรามหกอีกอีกหม่องหนึ่งได้พี่น้อง หม่องตึกใหญ่ๆนี่ล่ะ ตึกอาคารหยังบูนี่ สี สีหยังเนาะสิรินทิพย์เออสิรินทิพย์ สิรินทิพย์พี่น้อง สิรินทิพย์ตึกสิรินทิพย์ ป้าดบ่ได้เจอคือได้เจอคนดีค่ะแต่เนาะพี่น้องกันเจอคนบ่ดี แม่นเฮาถามทางก็บ่หัวซ่าโง่ไปโง่มาให้เฮาเด้ อันนี้น้องจะแม่นเป็นคนดีมีน้ำใจซะเด้อ ให้อันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเรียนหนังสือเป็นเจ้าเป็นนายคนเด้อ คันได้อันแบบนี้ไปเป็นเจ้าเป็นนายคนคือสิดีให้ใส่ใจประชาชนดีพี่น้องเอ้ย ใส่ใจคนดีให้โอ้ยน้องจะแม่นเป็นตาฮักแฮงซะเด้อ เป็นตาฮักแฮงให้ เบิ่งแหน่ไปแล้วยังง้อมขึ้นสะพานลอยมาหาป้าเดือนอยู่มั่งมาอั่น บอกทางป้าเดือนอยู่ จะแม่นดีคักแฮง มีน้ำใจคักให้เนาะลูกหลาเอ้ยจะมันมีน้ำใจคักสาวน้อยเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อคันเบิ่งคลิปป้าเดือนก็จำป้าเดือนไว้เด้อลูกหลาเอ้ยไปทางใด บ่มีเงินก็มีเงินก็สิให้น้องอยู่ ป้าเดือนบ่มีเงินหลาย อันนั้นขี่รถมาก็อั่น บ่ได้ให้เงินเพิ่นเด้ว่าสิไปอั่นเอาเงินอยู่ทางบ้านให้เพิ่น เพราะว่าป้าเดือนบ่ได้อั่นมีเงิน ติดกระเป๋า พี่น้อง โอ้ยรถอิหยังเนาะยังมาเปิดเพลงแรงแต่ฮะนี่ โอ้เปิดเพลงแรง รถอิหยังมาเปิดเพลงแรงแต่ฮะนี่ โอ้รถอิหยังมาเปิดเพลงแรงแต่ฮะนี่พี่น้องเนาะ อันนี้ทางป้าเดือนย่างมาเด้อพี่น้อง ป๊าดรถอิหยังมาเปิดเพลงแรงคักแรงแหน่แต่ฮะนี่ ย่างจนขาลากบ่ทันฮอดอยู่นี่ โอ้โอ้ยเจ็บขา ค่อยๆย่างเอาพี่น้อง น้องว่าย่างไปก็สิฮอดไกลอยู่ว่าซั่นว่า ไกลก็ย่างดอกเพราะว่าป้าถ่ายคลิปก็เลยบอกเขาว่า เพราะว่าป้าอยากได้คลิปลง YouTube ป้าบ่ได้ออกมาอยู่แต่ในบ้านเฮ็ดรับจ้างอั่นเขาเนาะ เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเจ้านาย บัดนี้มื้อนี้ก็เลยลาเขาออกมาหาหมอโรงพยาบาลกลางก็เลยย่างจากโรงพยาบาลกลางมา ถ่ายคลิปมานำ เบิ่งพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง โอ้ยปวดขา ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเราเบิ่ง ว่าหันย่างมาผิดทาง ป้าเดือนเลยไปยืนอยู่ฝั่งพู้นน่ะพี่น้อง ไปเดือนอยู่ไปยืนอยู่ฝั่งทางพุ่นมาฮอดพี่เขาเขียนว่าพระรามหกอยู่ก็จริง เส้นเส้นนี้พระรามหกจนฮอดสุดสายฝั่งทางพี่ก็ไปพระรามหก ถนนพระรามหนึ่งมา ถนนพระรามหนึ่งก็สิไปทางนี้ไปฮอดพู้นน่ะนี่นี่ถนนพระรามหนึ่ง นี่เขาเขียนว่าพระรามหนึ่งพี่น้อง แต่พระรามหกก็ไปเส้นนี้ล่ะไปเส้นยาวๆไปทางนี้ล่ะ ตอนป้าเดือนขี่รถมาป้าเดือนจำได้ว่าอั่น มุม <laughs> มุมนี่มีสิงโตแม่ก็สิวาจั่งซั้นแหมนี่ มุมนี้มีสิงโตซั่นเดะ ก็เลยจำได้ ก็เลยรู้ตัวว่าเจ้าของมาผิดทางพี่น้องเอ้ย เลยรู้ตัวว่ามาผิดทาง ไปหันก็ไปสามเสน ไปหันก็ไปสถานีไปฮอดสามเสนฮอดสามเสนพี่น้อง สถานีรถไฟสามเสน อันนี้อั่น สี่แยกอันนี้ อันนี้สี่แยกของป้าเดือนป้าเดือนอยู่ฝั่งทางพุ่นบัดนี้ก็เลยขึ้นสะพานลอยมาฝั่งทางพี่ ก็สิได้ไปนี่พี่น้องเอ้ย ย่างก่อนบัดนี้ โอ้ยมานี่จะว่าค่ำแล้วนี่ ค่ำแล้วค่ำแล้ว โอ้ยเจ็บขาแรง ตาเมื่อนบ่เนาะบัดนี้เนาะ ขาบ่ดี โอ้ยเจ็บหัวเข่าเดะ อืมเบิ่งเบิ่งพี่น้องคืองามแต่ละเบิ่งแหน่ โอ้เพิ่นเฮ็ดไว้คืองามแต่เบิ่งแหน่ ป้าเดือนก็สิไปเฮ็ดไว้จั่งซี้คือกัน เดือนสิไปเฮ็ดไว้จั่งซี้คือกันอยู่ เขาเจ้าชำไว้คือดีแท้วะ โอ้งามพี่น้องงามงาม งามคักงามแน่ อ้าวคือมืดแท้ คือมืดแต่นั่ง ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ